ปลาดุก สะเดา ผักหัวเสือ เอาต้นมันมาปลูก ปลาร้าบอง ผักกระเฉดถึงมันจะร่วงแต่ก็จะกิน มากินข้าวด้วยกันนะคะ พ่อเต้า
Ja, kørselsfradrag.
อ๋อ
Og det har jeg.
สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นยังไม่ทำอะไรเลย มาเปลี่ยนเสื้อผ้า มาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกินข้าวแล้วจะไปนอน เดี๋ยวมีรูปเนาะสะเดา ปลาดุกของพี่ ขอบคุณนะคะปลาดุกของพี่กี้ทอดมาให้ ไม่ทอดก็มี พอทอดมาให้ได้กินเลย ตอนแรกไม่รู้จะกลัวน้ำหนักเกินว่าเกือบจะไม่ได้เอามา ผักหัวเสือ พี่นัทได้แล้วนะ ผักหัวเสือที่บ้านมี เลยเอามาปลูกด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเตรียมดินแล้วปลูก แล้วก็ปลาร้าบอง พี่สาวทั้งสองทำให้นะคะ แล้วก็กระถินเนาะ กระถิน แต่ไม่ได้กินข้าวนะ ทำไมอยู่บ้านไม่หิวข้าวเลยนะ ไม่หิวข้าวเลย หรือว่ากินอะไรไม่ได้เลยไม่ได้กิน แล้วก็ขอบคุณนะคะสะเดาจากพี่สาว ตอนไปไม่บอกเลยนะ ไม่ได้กิน ไม่ค่อยได้กินข้าว กินแต่ก๋วยเตี๋ยว กินเพราะว่ากินอะไรไปท้องมันเสีย เลยระวัง ไม่ใช่ว่า เป็นเพราะไอ้สะอาดไม่สะอาดอะไรหรอก เป็นเพราะว่าท้องเรามันไม่รับ มันกินอาหารไทยอยู่นี่แหละ แต่พอไปอยู่บ้านเราแล้ว มันคนละอย่างกัน แล้วก็เจอกับอากาศร้อน มันร่วงหมดแล้ว <laughs> ใบมันร่วงหมด พี่สาวเห็นมันสวยดีเลยเก็บมาให้ อือหือ ใบร่วงแถวนี้เต็มเลย พอมากินที่นี่จะเป็นยังไงท้อง ที่บ้านเราก็ไม่ได้กินนะ น้ำพริกปลาร้าก็ไม่ได้กินอ่ะ กินแต่แกงหอยต้มแซ่บกินแต่กินได้น้อย ที่ไม่มีคลิปกินข้าวเลยนะที่บ้าน มีคลิปกิน หมูกระทะ กับ คลิปกินน้ำพริก มันน้ำพริกไก่เนาะ
32,6.
น้ำพริกไก่ จิ้มกับ อะไรนะอะไร ข่าวอ่อนอันนั้นนะมีคลิปเดียว คือนอนไม่หลับอ่ะไม่ได้กินข้าวอ่ะ มาถึงหุงข้าวเลยนะยังไม่เอากระเป๋ายังไม่เอาของออกจากกระเป๋าเลย
65.
แม่ว่ากลับไทยอ้วนเนาะ หากินอะไรไปท้องเสียทำไมว่าอ้วนเนาะ งง กลับมานี่แหละจะอ้วนเอาของกินมา ไม่หัวเสือ ชอบเราเอามาปลูก จะปลูกในบ้านเนี่ย แต่อากาศมันร้อนแล้วข้างนอกแล้วก็มีมะเขือด้วย แล้วก็เอามะเขือ พริกจริงๆมันเยอะกว่านี้นะแบ่งเอามาทีละอย่างละนิดอย่างละหน่อย ข่าตะไคร้ เนี่ย เอามาทีละนิดละหน่อย เพราะว่ามันจะได้อย่างอื่นด้วย เนี่ยเสียดายเอามาบางอย่างอีก หน่อยเดียวเองมะเขือแบบ กินเลย เก็บ จากสวนเราเองปลอดสาร ปลาร้าบองอร่อยมาก บอกเลยไปบ้านกินอะไรไม่ได้
Jeg skal have 1.330 kroner tilbage.
พอมั้ง
1.330 kroner.
โอ้ยสงสัยข้าวไม่พอ มันไม่อิ่ม อุ่นเครื่องก็ไม่ค่อยกิน โอ้ยเอาอะไรไม่มาแลกก็ไม่ยอม ตอนอยู่บ้านกินไม่อร่อย จะได้มาน้อย จะเกือบเลยนะ29 กิโล
Har du sovet godt, Eva? Du har været helt væk, kan jeg sige dig.
เอาอะไร เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมละ ผักหัวเสือ
Næsten sovet 2 timer lige nu.
ตัวเล็กมันไอ
Tag noget af din juice.
ตื่นแต่เช้าไปรับ เครื่อง delay เครื่องปกติจะลงประมาณ7 โมง delay ถึง8 โมง8 โมงครึ่งเหรอ นะ พอแล้วนะทุกคน เราค่อยเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เป็นห่วงขอบคุณทุกกำลังใจเลยที่ส่งมาให้พาทัวร์นะคะ เดินทางมาถึงได้มาปลอดภัยแล้วก็กินข้าวอร่อยมาก <laughs> จากอยู่บ้านไม่ได้กินข้าวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเจอกันคลิปใหม่ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย